ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนกปลอมของค่ายวายุพักตร์ นกปลอมในตำนานครับผม หุ่นนกกวักครับ หุ่นนกอีลุ้มครับผม ที่รอประกอบ ครับ นกกวัก นกกวักของทางค่ายเฮาครับ นกยางนะครับผม แข็งแรงครับผม ลงสีสเปรย์อย่างดี ทนครับ ใช้ได้รับประกันหลายปีครับ นกอีลุ้มก็มีครับ ครับ ทรงนกอีลุ้ม เหลือแต่ใส่ขาครับผม สนใจนกปลอมก็สอบถามเข้ามาได้เด้อครับผม นกปลอมค่ายวายุพักตร์ นกปลอมในตำนาน LINE ID 0989321049 ครับ สอบถามราคาพ่อค้าคนกลางกับเบอร์นี้เลยเด้อครับผม ส่งทั่วประเทศครับ โทรเข้ามาสอบถามราคากันได้ครับผม สวัสดีครับ